สวัสดีครับ ผมต้นวงศกรรัศมิทัตนะครับ วง แมคอินทอช วง แมคอินทอช เราก็มาจากวงนักเรียนมารวมตัวกันนะครับ เล่นดนตรี เพราะว่าเราทุกคนต่างก็ชอบในเสียงเพลงชอบดนตรี แล้วก็เล่นดนตรีเล่นวงโรงเรียนกันมานะครับ แล้วก็มารวมตัวกันตั้งวงของตัวเอง ตอนแรกก็ ก็เล่นรับงานเล่นดนตรีไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปมีวันก็ไปเจอกับพี่เสกสรรผู้ประดิษฐ์นะครับ ที่แกเป็นนักจัดรายการแล้วก็แล้วก็เป็นเป็นผู้ที่ผลักดันศิลปินหลายๆท่านนะครับ ก็ก็ไปของานจากแก ขอให้แกหางานให้ แกก็ช่วยหางานให้นะครับ ก็ได้รับงานจาก จากพี่เขามาก็เยอะนะครับ จนกระทั่งจนกระทั่งมาได้เจอกับพี่วิทยาสุภพรโอภาส พี่วิเชียรนะครับ ก็ก็มาชวนกันบันทึกเสียงทำเทปสมัยนั้นก็ทำเทปขายนะครับก็นั่นนะครับเริ่มได้ได้มีเพลงไทยของวงเอง อันนี้ก่อนนี้อันนี้ชุดแรกชุดแรกนี้ผมอยากดัง ชุดนี้ยังไม่ดัง เพราะว่าเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยรายการเพลงเนี่ยเรามีแต่ ฟอร์แมตลูกกรุงแล้วก็ลูกทุ่งนะครับ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยทางทางผู้จัดจำหน่ายเขาก็บอกว่าโอ้โหเพลงของวงนายเนี่ยหาที่เปิดไม่ได้เลย เพราะว่ามันไม่ใช่ทั้งเพลงลูกกรุงแล้วก็ไม่ใช่ทั้งเพลงลูกทุ่ง เวลาจะเปิดทีต้องไปฝากรายการเพลงลูกกรุงเขาก็จะเปิดให้ช่วงท้ายรายการ ก็จบบ้างไม่จบบ้าง <laughs> เป็นเพลงสุดท้าย ช่วงยุคแรกๆวงวงรุ่นพี่ที่เจออาการแบบนี้ก็มีวงวงชาตรีอะไรเนี่ยครับ หรือว่า The Impossible ก็เป็นเหมือนกันช่วงนั้นเนี่ยรายการเพลงสตริงเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นนะครับมีแต่รายการเพลงลูกกรุงแล้วก็ลูกทุ่งอย่างวงรุ่นพี่ๆเนี่ยวง The Impossible หรือว่าวงชาตรีเองเนี่ยก็จะประสบปัญหานี้เหมือนกันคือเพลงเนี่ยเปิดในรายการไหนก็ไม่ได้ ต้องไปเปิดท้ายรายการนะครับรอจนเพลงสุดท้ายจบบ้างไม่จบบ้าง <laughs> ก็ก็แล้วแต่ครับแล้วก็แล้วก็มาถึงชุดที่สร้างชื่อให้ให้วง แมคอินทอช คือชุดใจสยิวชุดต่อจากชุดเนี่ยครับต่อจากชุดแรกชุดใจสยิวซึ่งตอนนี้แผ่นไม่มีน่าจะหายาก มาถึงชุดนี้ชุดวันวานยังหวานอยู่อันเนี้ยเป็นชุดที่ ที่ทำเพลงพร้อมกับ วงแสดงภาพยนตร์ด้วยภาพยนตร์ก็เรื่องวันวานยังหวานอยู่นี่แหละครับ เพลงทุกเพลง ในชุดนี้ก็อยู่ในภาพยนตร์ด้วย เพลงที่ดังในชุดนี้ก็เพลงวันวานยังหวานอยู่แล้วก็เธอเธอเธอ
อ๋อ
กลับมาเถิดวันวานวันวานผ่านพ้นไป แล้วก็เธอเธอเธอนี่ร้องร้องจีบคุณนิดในภาพยนตร์
อ๋อ
<laughs> ครับ แล้วก็มีเพลงช้าๆนี่แบบลองเพลงรักเธอหรือเพื่อนเพื่อนร่วมทางอะไรก็ก็อยู่ในชุดนี้ครับ ชุดชุดสุดท้ายของวง แมคอินทอช ใช่ไหมครับ ชื่อซึ่งกันและกัน ชุดซึ่งกันและกันนะครับก็มีเพลงในภาพยนตร์เรื่องสยามสแควร์อยู่ด้วย
ประมาณปีไหน
เพลงอย่างเพลงแม่น้ำนิรันดร์นะครับ
อ๋อเพลงประมาณปีไหน
ครับ
ปีช่วงปีไหนคะที่เราทำที่
ช่วง ปี สองห้าสอง สองสองเจ็ดช่วงสองเจ็ดสองสองแปดนะครับ
อือฮึ โอเค
วันที่เท่าไหร่เอ่ย สอง